Super God Gene ตอนที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ Ancient Water God พวกเขาหาอาหลางไม่เจอ ด้วยเหตุนั้นคุณหญิงมิเรอร์จึงพาหานเซินกลับไปที่ยอดเขาอีกครั้ง โชคดีที่หานเซินดูเหมือนจะเป็นแค่หวัดเท่านั้น เมื่อกลับไปถึงยอดเขา คุณหญิงมิเรอร์ให้คนของเธอกางเต็นท์ให้กับหานเซินเพื่อให้เขาพักฟื้น หานเซินรู้สึกปวดหัวอย่างมาก แต่เขาไม่ได้พยายามต่อสู้กับมัน และตัดสินใจนอนหลับไป มันไม่มีใครทำอะไรหานเซินได้ ขณะที่คุณหญิงมิเรอร์คอยดูเขาอยู่ และกิเลนโลหิตก็คอยเฝ้าเต็นท์ของหานเซินอยู่ด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุนั้นหานเซินจึงสามารถนอนหลับได้อย่างสบายใจ เนื่องจากหานเซินรู้สึกปวดหัว ไม่นานเขาก็หลับไหลไป เขาไม่รู้ตัวว่าเขาหลับไปนานเท่าไหร่ แต่ในตอนที่เขาตื่นขึ้นมา เขารู้สึกดีขึ้นมาก อาการป่วยของเขาหายไปอย่างปลิดทิ้ง หานเซินยืดเส้นยืดสาย และคลานออกมาจากเต็นท์ เขาก็ต้องตกใจทันทีที่ออกมา หานเซินหลับอยู่ในเต็นท์บนภูเขาลูกหนึ่ง แต่ตอนที่เขาคลานออกมา เขากลับมาอยู่บนชายหาดสีขาว ที่ห่างไปจากทะเลเพียงแค่ไม่กี่เมตรเท่านั้น หานเซินหันไปรอบๆและรู้สึกตัวว่าเขาอยู่บนเกาะเล็กๆ เขาสามารถมองเห็นทุกซอกทุกมุมของเกาะได้จากจุดที่ยืนอยู่ เกาะน้อยๆนี้มีขนาดเล็กกว่าสนามเบสบอล มันมีต้นปาล์มสองต้นตั้งอยู่ ภาพที่เห็นทำให้หานเซินขมวดคิ้ว มันน่าประหลาดใจที่ใครบางคนสามารถ teleport หานเซินมาที่นี่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้การจับตามองของคุณหญิงมิเรอร์ ถึงแม้หานเซินจะไม่รู้ถึงขีดจำกัดของพลังของคุณหญิงมิเรอร์ แต่เธอเป็นถึงมือขวาของราชาไป นั่นเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเธอเป็นสัตว์ประหลาด แถมกิเลนโลหิตที่เฝ้าอยู่ด้านนอกเต็นท์ก็ไม่ได้ส่งเสียงดังอะไร ในตอนที่เขาหลับอยู่ ถ้าเขาถูก teleport ออกมา กิเลนโลหิตก็ต้องมีปฏิกิริยาอะไรบ้าง ขณะที่หานเซินกำลังครุ่นคิด คลื่นที่สูงหลายร้อยเมตรก็ก่อตัวขึ้นในทะเลอย่างกระทันหัน มันซัดเข้ามาด้วยความเร็วสูง และเสียงคำรามของมันก็ฟังดูเหมือนกับจุดจบของโลกใบนี้ หานเซินตกใจและรีบใช้วิชาเรื่องราวของยีนทันที เนื่องจากตอนนี้ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพลังของคิงอีส เรื่องราวของยีนจึงเป็นแค่วิชาเดียวที่เขาสามารถใช้ได้ แต่คลื่นนั้นไม่ได้ซัดเข้ามาบนเกาะ มันหยุดนิ่งและทอดเงาปกคลุมทั่วทั้งเกาะ หลังจากนั้นน้ำก็เริ่มรวมตัวเป็นเหมือนกับใบหน้าขนาดใหญ่ และจ้องมองลงมาอย่างหานเซินที่ยืนอยู่บนเกาะ เจ้าเป็นใครกัน ทำไมเจ้าถึงพาข้ามาที่นี่ หานเซินถาม ใบหน้าขนาดใหญ่นั้น เจ้าจำข้าไม่ได้อย่างนั้นหรือ หานเซินคิดว่าใบหน้านั้นดูคุ้นๆ และไม่นานเขาก็สังเกตเห็นว่าใบหน้าที่ประกอบขึ้นจากน้ำไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นใบหน้าของอาลาง อาลาง หานเซินประหลาดใจ ข้าคืออัลฟาของน้ำ ข้าคือ Ancient Water God เสียงของ Ancient Water God ดังมาราวกับคลื่นสึนามิ เสียงนั้นดังมากถึงขนาดทำให้หานเซินราวกับว่าหูของเขาจะแตก เจ้าคือ Ancient Water God หานเซินอึ้งไป เขาจำได้ว่าเขาเคยบอกอาหลางว่าเขาจะกิน Ancient Water God Original ไม่แปลกใจเลยที่สีหน้าของอาหลางดูแปลกไปในตอนที่เราพูดไปแบบนั้น ที่แท้เขาก็คือ หานเซินอยากจะตบหน้าตัวเองที่พูดอะไรงี่เง่าแบบนั้นออกไป แต่หานเซินรู้ว่าการมาเสียใจในตอนนี้นั้นไม่มีประโยชน์อะไร เขาไอกลบเกลื่อนและพูด ท่าน Ancient Water God ได้โปรดอย่าโกรธไป ข้าก็แค่พูดล้อเล่นเท่านั้น เจ้าแค่พูดล้อเล่นอย่างนั้นเหรอ Ancient Water God ทำสีหน้าที่เกือบจะดูเหมือนกับรอยยิ้ม แต่มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียว ใช่แล้ว มันเป็นแค่การล้อเล่น หานเซินพยักหน้า ขณะที่เขายังคงใช้วิชาเรื่องราวของยีนต่อไป ตอนนี้เขาได้แต่คิดเกี่ยวกับการหนีไปจากที่นี่ โชคดีที่ Ancient Water God กำลังจะวิวัฒนาการเป็นเทพสปิริต หานเซินจำเป็นแค่ต้องกลับเข้าไปใน God Sanctuary และรอคอยจนกระทั่งอีกฝ่ายตายไป หลังจากนั้นเขาก็ค่อยกลับเข้ามา แต่ในร่างกายของหานเซินมี King East อยู่เยอะเกินไป ทำให้เขาไม่สามารถใช้วิชาโลหิตชีพจรได้ เขาไม่สามารถใช้เชื้อเพลิงของวิชาโลหิตชีพจร เพื่อพาตัวเขาเองกลับเข้าไปใน God Sanctuary ได้ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ล้อเล่นต่อไป Ancient Water God พูด หลังจากนั้นร่างกายน้ำของเขาก็แตกกระจายกลายเป็นห่าฝนที่ตกลงมาใส่เกาะ น้ำไหลมาที่ตัวหานเซินและทำให้เสื้อผ้าของเขาเปียกโชก แต่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร ดูเหมือนว่า Ancient Water God จะไม่ได้ใส่พลังอะไรเข้าไปในน้ำ ดังนั้นมันจึงเหมือนกับฝนที่ตกหนักเท่านั้น ข้าก็แค่พูดเท่านั้น ข้ายังไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย เจ้าไม่เห็นต้องโกรธขนาดนั้นเลย หานเซินพูดด้วยความรู้สึกคับข้องใจ ตุ้ม Ancient Water God ไม่ได้ปรากฏตัวออกมาอีกครั้ง แต่บางสิ่งระเบิดขึ้นไม่ไกลไปจากจุดที่เขายืนอยู่ มังกรสีเงินตัวนั้นโผล่ออกมาจากน้ำ และแสงสีเงินของมันก็สว่างไสวราวกับดวงอาทิตย์ที่กำลังเจิดจ้า พลังของชีวิตของมันดูน่าสะพรึงกลัว มังกรปีกสีเงินคำราม และแสงแห่งเทพสีเงินของมันก็แพร่กระจายออกไป ครอบคลุมในระยะสายตา หานเซินรู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาจมอยู่ในโคลน ทำให้เขาแทบจะไม่สามารถขยับร่างกายของตัวเองได้ มังกรปีกสีเงินอ้าปาก และเผยให้เห็นแสงสีเงินที่ดูเหมือนกับกาแล็กซี่ที่หมุนวน มันกำลังจะกลืนกินหานเซินเข้าไป ภายในแสงแห่งเทพของมังกรปีกเงิน หานเซินพบว่ามันยากที่จะเคลื่อนไหว เขาไม่สามารถหลบหลีกการโจมตีของมังกรปีกเงินได้ ขณะที่เรื่องราวของยีนยังคงทำงาน เขายื่นมือทั้งสองข้างออกไป หาซี่ฟันหนึ่งของมังกร และพยายามจะหยุดมันเอาไว้ น้ำหนักของมังกรปีกเงินกดตัวของหานเซินจมลงไปในทะเลด้านล่าง หานเซินยังคงจับฟันของมังกรเอาไว้แน่น ขณะที่ร่างกายของเขาค่อยๆจมลงไปในน้ำมากขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่สามารถหยุดเจ้ามังกรเอาไว้ได้ หานเซินใช้วิชาเรื่องราวของยีนอย่างเต็มกำลังเพื่อที่จะต้านพลังของมังกรปีกเงินเอาไว้ ขณะที่มังกรดำลงไปในน้ำมันก็เกิดแรงดูดมหาศาลภายในปากของมังกร ถ้าหานเซินปล่อยมือแล้วก็เขาก็จะถูกดึงดูดเข้าไปในปากของมังกร ยิ่งไปลึกมากเท่าไหร่มันก็เป็นเรื่องยากที่หานเซินจะทนต่อแรงดึงดูดของร่างกายของเขาสั่นรัวภายใต้แรงมหาศาลของมังกรและเขาก็รู้สึกราวกับว่าแขนกำลังจะถูกฉีกขาดโดยพลังนั้น ตุ้ม ทันใดนั้นร่างกายของหานเซินก็เรืองแสงสีทองออกมาแสงสีทองพุ่งออกมาจากทุกซอกทุกมุมของร่างกาย และกลายเป็นสัญลักษณ์จำนวนมากเนื่องจากการโจมตีของมังกรปีกเงินคิงอีสภายในร่างกายของหานเซินจึงทำงานขึ้นมาคิงอีสสีทองหมุนวนรอบๆร่างกายของหานเซินและทำให้เขารู้สึกได้ถึงพลังอันไร้ขีดจำกัดที่ไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือดของเขาสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือมันให้ความรู้สึกราวกับว่าทุกสิ่งในโลกนี้มอบพลังให้กับเขาภูเขาหุบเขาดวงอาทิตย์ดวงจันทร์พืชพันธุ์ทุกชนิดเป็นเชื้อเพลิงให้กับหานเซินครับสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดติดตาม